จังหวะนั้นมันจะเข้ามาเลย เขาก็อ้างได้เลยเวลาย้ายไปโอ้โหมันเหมือนกับทำเพื่อครอบครัวยังได้ความเป็นฮีโร่ด้วยแล้ว อืมเพราะนั้นตรงนี้มันต้องมาคุยกันในดีเทลว่า ไม่ไว้ใจแล้วเราจะจัดการยังไงเราจะปล่อยไว้ไหมหรือเราจะทำยังไงให้ดึงเขากลับมาได้นะครับในช่วงนี้อ่า
ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้ตอบไปหมดละ
ตอบไปหมดแล้วนะฮะ
นะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าเราไม่อยากให้ลูกเรามีมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อปมวัยเด็ก
อืม
นะ ก็ต้องมาเคลียร์ปัญหาของตัวเรากับสามีอะว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง
ใช่
นะคะ ซึ่งซึ่งโค้ชทั้งสองคนเนี่ยมีคอร์สสอนออนไลน์เยอะมากนะคะที่จะแก้ปัญหา
ครับ
การนอกใจปัญหามือที่สามปัญหาความรักเฉยชา แล้วก็ ปัญหาที่ผู้ชายเขาไม่สนใจเราเหมือนเมื่อก่อน
อืม
แล้วรู้ไหมว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของ พฤติกรรมที่มันส่งส่งถึงกันนะ มันมีผลกระทบต่อกันและกัน
อืมอืมอืม
นะบางทีถ้าผู้ชายเขาไปเฉยชากับเราอ่ะ มันอาจจะเพราะเป็นพฤติกรรมของเราเองหรือเปล่าที่ที่มันไปทำให้เขาเขารู้สึกเขาอยากจะย้ายสาขาแล้วออกไปทำงานไกลๆจากบ้าน
ใช่ใช่
นะ อืม
เอ่อหลายเคสเลยนะมันบางบางทีมันเป็นเรื่องของระดับจิตใต้สำนึก สมมุติว่าคุณกับเขาเนี่ยมีเรื่องทะเลาะกันบ่อยๆนะการทะเลาะมันจะมีสองแบบคือแบบ แบบโวยวายอ่ากับแบบนิ่ง ดื้อเงียบ passive aggressive ซึ่งมันไม่ดีทั้งคู่นะมันจะมันจะอึดอัดมันจะเครียดสุดท้ายมันเป็นความเครียด เขาก็เบื่อคุณก็เบื่อพอมันเป็นความเบื่อหน่ายปุ๊บสมองอ่ะมันจะเริ่มมองหาทางออกหาทางรอดจากอารมณ์แย่ๆพอมันเครียดปุ๊บมันทำลาย หลายๆอย่างในร่างกายนะ มันพอสมองหลั่งคอร์ติซอลที่มันเกินความจำเป็นมากๆร่างกายเนี่ยมันจะไปแบบเขาเรียกไงนะมันจะมีไปทำลายภูมิคุ้มกันในร่างกายคุณก็จะรู้สึกว่าป่วยบ่อยหน้าเหี่ยวเป็นสิวเครียดฝีขึ้นเต็มหน้าอะไรเงี้ยเป็นไหมเออนั่นแหละเพราะว่าความเครียดนะพอถึงตรงนั้นปุ๊บเขาก็เครียดคุณก็เครียด
อืม
เขาจะไปไหนเขาจิตใต้สำนึกเขาเนี่ยจะเริ่มมองหาและโอกาสพวกนี้มันจะดึงดูดเข้ามาเช่นเฮ้ยมีงานที่จังหวัดนั้นเอ้ยย้ายงานไหมอะไรอย่างเงี้ยจังหวะนั้นมันจะเข้ามาเลย เขาก็อ้างได้เลยเวลาย้ายไปโอ้โหมันเหมือนกับทำเพื่อครอบครัวยังได้ความเป็นฮีโร่ด้วยแล้วก็ได้อิสรภาพที่แบบว่า ไม่ต้องอยู่ใกล้ๆคนที่ทำให้เราเครียด บางทีเริ่มจากแค่ตรงนี้ก่อนนะเขาไม่ได้ตั้งใจจะย้ายงานเพื่อไปนอกใจนะครับอันนี้ยืนยันได้
ค่ะ
แต่นะครับแต่เขาไปเพราะว่าเขาไม่สบายใจนั่นเองอืม
ใช่ คือปัญหามือที่สามหรือปัญหาการนอกใจเนี่ย จุดเริ่มต้นเลยเนี่ยมันเกิดจากคนสองคนที่อยู่ด้วยกันแล้วมันมีอะไรผิดปกติไปนะ หรือมันมีอะไรที่ขาดไป
อืม
หรือมันเยอะเกินไป สิ่งที่ขาดไปเดี๋ยวโค้ชจะบอกว่าสิ่งที่ผู้ชายต้องการสามข้อมีอะไรบ้าง แต่สิ่งที่มันเยอะเกินไปบางทีเราไป ไปตัดสินเขานะคะหรือเราไปจ้ำจี้จ้ำไชเขา
อืม
หรือเราไปบ่นเกินเหตุ
ใช่
แล้วก็ ทำให้เขาเกิดความเครียดแบบแบบแบบโอเวอร์อ่ะ
อืม
อ่าคือจริงๆความเครียดมันดีถูกไหม
ใช่
จริงๆความเครียดมันก็ดีนะคือถ้าเครียดแล้วมันไปกระตือรือร้นทำให้คนคนนึงไปกระตือรือร้น
อืม
หรือเป็นความเครียดที่สร้างสรรค์น่ะทำให้เขาอยากจะทำอะไรให้มันดีขึ้นทำงานดีขึ้นหาเงินได้มากขึ้นอันเนี้ยมันดีแต่ถ้าเครียดแล้วแบบเขาเขารู้สึกว่าเขากดดันมากเกินไปแล้วก็อยากจะออกมาจากบ้านเนี่ยอันเนี้ยคือเป็นปัญหาละ
อืม ใช่ ไม่ดี ไม่ดี
อืม
ไม่ดีนะครับ หลายเคสนะ คือมันจะมีคำพูดสองคำที่คุณไม่ควรพูดเลยนะ ในความสัมพันธ์นะครับ อยากรู้ไหม อยากรู้ไหมโอ้วันนี้ให้ของแพงว่ะ
โอ้วันนี้ของแพงเลยเอาใครอยากรู้กดเลขหนึ่งมาค่ะแล้วก็เคาะใจมารัวๆเลย
เอ อเว้ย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  เอ อ อ่ะมาเร็วมาเร็ว ยังไม่หลับกันเนาะเร็ว ไหนขอเสียงหน่อยที่ยังดูกันอยู่ป่ะฮะ อืม
อ่าขอเลขหนึ่งมาอ่า
ขอเลขหนึ่งนะรัวๆเลยรัวๆเลย อ่ะคำพูดที่คุณไม่ควรพูดนะ
รัวๆมาเลย
และเชื่อว่าคนในไลฟ์เนี้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พูดคำนี้บ่อยๆ เออ พูดบ่อยๆ
อืม
แต่นึกไม่ออก เอ้า อ๋อ มันไม่ดีเหรอคะโค้ช เออ เดี๋ยวจะมาบอกว่ามันไม่ดียังไงนะครับ
คำว่าอะไรกันเนาะเออ
คำว่าอะไรนะครับ อ่ะ อยากรู้ไหม มีใครอยากเดาไหม
มีใครอยากเดาไหมเอาเดาเดากันมาก่อนดีกว่าคำพูดอะไรที่ห้ามพูดกับสามี
<laughs> อยากรู้ไหม อยากรู้ไหม เออที่ไม่ไม่ควรพูด เออ
เอออ่าเดากันมา
ไม่ไม่ไม่ ไม่คำหยาบนะ <laughs> ไม่ใช่คำด่านะ อ่ะ อ่ะ มา มาเฉลยเลยแล้วกัน เดี๋ยว เดี๋ยวมีคนพิมพ์อะไรแปลกๆมา อ่ะนะ เฉลย คำพูดที่บอกว่า คุณน่ะ เป็นแบบนี้ตลอด คำว่าตลอด always always คุณน่ะเป็นแบบนี้ตลอด
อืม
มันคือการวิจารณ์แล้วตราหน้า คำว่าตลอดมันแปลว่า มึง
ตั้งแต่ที่คบกันมา
มึงแก้ไม่ได้แล้วมึงหมดหวังแล้ว
<laughs> เออ
คำพูดพวกนี้พูดบ่อยๆไม่ดีนะครับ ไม่ดี ถ้าคุณใช้คู่กับเรื่องดีดีนะ คำว่า always อย่างเช่น
เธอน่ารักตลอดเลย
เธอน่ารักตลอดอันนี้ดี แต่ถ้ามึงนี่แบบไม่เคย
ขี้เกียจตลอดเลย
ไม่เคยเก็บของเข้าที่เลยตลอดตลอดเนี่ย
เออ
อ่า รู้สึกไม่ดี รู้สึกคำว่าตลอดมันเหมือนกับกูเป็นอย่างนี้ตลอด แล้วเวลาผู้ชายอยากจะเถียงว่า เฮ้ย นี่มันแค่ครั้งเดียวเอง ทำไมมาว่าผม เคยไหม เคยเถียงกันเรื่องเล็กๆน้อยๆไหม นี่แหละเขาเรียกว่าเรื่องงี่เง่าที่เป็นชนวนของการเลิกลา อันนี้คือคำแรกนะ
อืม
คำว่า always ตลอดตลอด คำที่สอง ตรงกันข้ามกับ always
ไม่เคยเออ
never you never คุณไม่เคยบอกรักฉันเลย คุณไม่เคยทำดีกับฉันเลย
อ่า
โอ้โหพูดอย่างนี้ผู้ชายขึ้น ไม่เคยทำดีกับฉันหมายความว่ายังไง และที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย ผมออกไปทำงานนอกบ้าน นะ หาเงินเข้าบ้านเนี่ย หมุนหนี้เป็นล้านๆเนี่ย ผมไม่ได้ทำเพื่อคุณเหรอ โอ้โห ผู้ชายจะขึ้น
เออ
นะ พอขึ้นปุ๊บเล่นใหญ่ปุ๊บออกจากบ้านเลยเออ
คุณน่ะไม่เคยรักฉันเลยนะ คุณไม่เคยรักฉันเลย
คุณไม่เคยรักฉันเลย เออ คุณไม่เคยแบบว่ามาให้เวลากับทางบ้านเลยนะคะ ไม่เคย never จำไว้นะ สองคำนี้ ถ้าไปพูดกับประโยคเชิงลบนะ มันจะเพิ่มพลังลบๆเข้าไปอีก never กับ always อย่าเอาไปใช้ในทางที่ผิดนะ เอ
เอ ออ่ะของแอปแดงมีเม้นต์กันด้วยว่าคำว่าน่าเบื่อ
อ น่าเบื่อ
คุณนี่มันน่าเบื่อตลอดเลยเออ
อันนี้ก็ด้วยอันนี้ก็ด้วยเออ
เอามาบวกกันเอามาบวก
เออเอามาบวกกันเช่น
คุณนี่มันน่าเบื่อตลอดเลยนะ
คำว่าน่าเบื่อมันลบอยู่แล้วถูกไหมแต่พอเติมคำว่า
อืม
always มันโอ้น่าเบื่อตลอดมันแปลว่าอ้าวไอ้แล้วไอ้โมเมนต์ที่ผมพูดมุกตลกแล้วคุณหัวเราะนี่อันนั้นก็คือน่าเบื่อเหรอ
อ่า
เออมันคือเหมือนผูกขาดความเลวไว้ที่อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งฟังแล้วโอเคไหมไม่โอเคไม่มีใครโอเคเหมือนมีคนมาบอกว่าคุณเนี่ย คุณเนี่ยดูแต่ช่องโค้ชคู่ตู้รักตลอดเลยโค้ชคู่ตู้รัก <laughs> โค้ชคู่กู้รักตลอดเลยเออ
เอออันนี้อันนี้ถือ
เนี่ยคุณก็จะรู้สึกรู้สึกดีรู้สึกดีเหมือนคำชม
อันนี้เป็นเป็นความหมายในเชิงบวกค่ะ เออเพราะว่าเราทำไมเราพัฒนาตัวเองเราต้องการเรียนรู้เรื่องความสัมพันธ์เราถึงมาดู
<laughs> เออ เออ
นี่ไม่ได้ดูเพราะความบันเทิงนะเออ
เออแต่ก็บันเทิงบันเทิง
ไม่ได้ดูเพราะความไม่ดูเพราะความบันเทิงนะไม่ใช่นะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะ
นะคะ
นะประมาณนี้โอ้ยได้สองข้อนี้ไปก็คุ้มแล้ว
เออ ใช่ใช่นี่คุณปรินตอบถูกค่ะว่า never ไม่เคย
never never นะกับ always เยี่ยมมาก
นะ นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นสามสิ่งที่ผู้ชายต้องการ
เยี่ยม ข้อหนึ่งคือ
เราควรจะเคารพในการตัดสินใจของเขา
เอออย่างไงครับอย่างไงครับ
เนี่ยมันคือไม่ใช่มาจะมาพูดว่าเธออะ ไปผิดทางตลอดเลย
อืมเขาเรียกว่าแผนกซ้ำไม่ควรไม่ควรซ้ำอืม
<laughs> เธอ เธอเนี่ยนะไม่เคยจะทำอะไรสำเร็จเลยนี่
เออ พอคุณทำอย่างนี้นะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเลยว่าพอผู้ชายกล้าตัดสินใจอะไรบางอย่าง แล้วมันผิดคุณคิดดูนะคนที่ไม่เคยทำอะไรผิดคือคนที่ไม่ทำอะไรเลยถูกไหมไม่ทำอะไรเลยแม่งจะไม่โดนด่าเลยเพราะแม่งแม่งไม่ทำอะไรเลยแต่ถ้าเขาทำผิดคุณต้องดีใจนะเว้ยว่าเอ้ยอย่างน้อยมันได้ทำ
อืม อืม
มันได้ทำแต่ถ้าคุณไป เขาเรียกว่าไป
ตำหนิ
วิพากษ์วิจารณ์ตำหนิเขาตรงๆคุณจะไม่ได้การพัฒนาจากเขา เพราะนั้นวิธีการสื่อสารสำคัญมากๆเลยนะ
อ่ะ
เออ
นะคะเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งคือการเคารพในการตัดสินใจของเขานะคะเคารพในแบบที่เขาต้องการที่จะเป็นผู้นำอ่ะ
ค่ะ อื
คุณรู้อยู่แล้วแหละว่าอีโก้ผู้ชายมันเยอะนะเพราะเขาต้องการเป็นผู้นำ
ม อืม
ทำไมถึงต้องมีอีโก้เยอะเพราะว่าเขารู้ว่าเขาเอาอีโก้นั้นอะมามาผลักดันตัวเองว่าเขาต้องเป็นผู้นำครอบครัว
เออ
ว่าการเป็นผู้นำมันคืออะไรการตัดสินใจด้วยตัวเขาเองไง
อื
ถูกไหมเรื่องใหญ่ๆอ่ะมีเยอะแยะมากมายเลยอ่ะลูกจะเข้าโรงเรียนไหนใช่ไหมหรือว่าจะซื้อจะซื้อบ้านที่นี่ดีไหมนู่นนี่นั่นนะคะเรื่องใหญ่ๆทั้งนั้น
ม อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยคือเราอะไปให้ให้ความคิดเห็นได้นะแต่ว่าผู้หญิงหลายๆคนจะชอบไปต่อต้านความคิดผู้ชาย
ใช่ใช่ใช่ เอออันนี้สำคัญมากโอ้โหนี่คือคีย์เลย
เออ
พอคุณต่อต้านความคิดเขาคือคุณต่อต้านตัวตนเขานะเออ
อืม
บางทีมันเรื่องเล็กๆน้อยๆเอาง่ายๆอย่างบางทีสั่งเมนูอาหารอย่างเงี้ยสมมุติสั่งละสั่ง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 ไปปุ๊บสั่งเมนูที่หนึ่งเมียก็ขาดบอกไอ้นี่มันจะกินได้เหรอฉันแพ้กุ้งอันนี้ฉันแพ้ปูเอออันเนี้ยเออฉันแพ้หมูเออคืออ่ะแล้วก็ยื่นเมนูให้เมียเมียก็ไม่สั่ง
เอ อ
อะไรอย่างเงี้ยเคยเป็นไหมเพราะฉะนั้นเราหนึ่งต้องให้เกียรติการเคารพในการตัดสินใจของเขาคือการให้เกียรติแล้วก็
อ่า
มีพื้นที่ ให้เขาผิดได้นะครับถ้าสมมติว่ามันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอย่างเช่นซื้อน้ำปลาผิดยี่ห้ออะไรก็ด่ากันบ้านแตกคุณต้องดูนะว่า ปริมาณพลังงานที่คุณกินข้าวไปเนี่ยคุณจะเอามาเผาผลาญกับเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องหรือเปล่า
อืม
นึกออกไหมสมมติกินข้าวกันไปอิ่มแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาทะเลาะกันนะไม่มีเราไม่ต้องการใช้พลังงานกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเพราะนั้นบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆต้องปล่อยผ่านนะแล้วเคารพในการตัดสินใจเขาสื่อสารให้ดีเพื่อให้เขาพัฒนาสร้าง improvement เออเก็ตไหมมีคนบอกว่าคนน่ารักคนไหนอะคนนี้
ค่ะ ค่ะทั้งคู่เลยใช่ไหมคะคุณคุณปูนะคะบอกว่าโค้ชน่ารักขอบคุณค่ะ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการเคารพในการตัดสินในการตัดสินใจของเขา
ใจเย็นใจเย็น
<laughs> นะคะคือคือเราเนี่ยเห็นต่างได้นะภรรยากับสามีไม่จำเป็นต้องเห็นพ้องแล้วต้องกันทุกเรื่อง
อืม อืม
แต่ว่าเมื่อเห็นต่างแล้วเราควรจะคุยกันด้วยเหตุผลบนพื้นฐานของการเคารพ
เออ การเคารพต้องต้องเป็นการเคารพไม่ใช่แบบว่าเคารพนี่คือไม่จำเป็นว่าเราจะต้องมาอยู่ต่ำกว่าเขานะแบบว่าโอ้
เออ อืม
ค่าน้อยขอชาบูไม่ใช่งั้นนะคือเหมือนกับเราเคารพในการตัดสินใจเหมือนให้เกียรติกันอะเหมือนเหมือนเรารู้สึกว่าเอ้ยเขาพูดมา ท่านผู้ทรงเกียรติเออโอเค
เออ
ยินดีรับฟังอ่ะเราฟังไม่ดีก็ก็มาคุยกันเออไม่ใช่แบบไปไปด่าไปวิจารณ์มึงคิดได้ยังไงเนี่ยมึงใช้สมองไหมเนี่ยสมองมึงมีไว้กั้นหูหรือไงโอ้โหอย่างเงี้ยแรงๆอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับบางตอน <laughs> เออ
โอ้โห เออแล้วก็บอกว่า เธอนี่ไม่เคยใช้สมองเลยนะโอ้โห
เออโหยแต่ละคำนะฮะ
นะคะ แต่ละคำเธอเธอเนี่ยคิดอะไรผิดตลอดเลย
โอ้โห
เนี่ย
เนี่ยตลอดมีคำว่าตลอด
มีมีแต่คำว่าตลอด
always จำไว้นะ always กับ never จำไว้
เออ ใช่ไหมนี่มันเป็นความหมายที่แบบว่ามันคือการเหยียบผู้ชายจมดินตลอดเลยนะคะ
เออ เออ นะครับ
เพราะนั้นเนี่ยเอ่อคิดต่างได้แต่ต้องคุยกันด้วยเหตุผลแล้วก็คุยบนพื้นฐานของความเคารพซึ่งกันและกัน
ใช่ต้องเริ่มจากตรงนี้เลยนะบางทีคุณรู้สึกว่าคุณรักเขาอะแต่คุณแม่งไม่ให้เกียรติเขาเลยความรักไม่มีความหมายเท่ากับการให้เกียรตินะการให้เกียรติจะเป็นประตูด่านแรกที่จะเปิดใจเขานะครับอ่าอันนี้สำคัญมากเลย
คือใช่คือคือโค้ชอะเคยเคยมีคนที่เข้ามาปรึกษาหลายๆเคสนะ
อืม
ที่ว่าเขาบอกว่าเขารักสามีมาก
เออ
เออเขาบอกเออหนูขาดเขาไม่ได้คือคบกันมาแบบยี่สิบสามสิบปีแล้ว
อืมแต่ให้สามีนอนในโรงรถอะไรอย่างเงี้ยป่ะไม่ใช่
แล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ คือเขาอะไม่เคารพสามีแต่เขารักสามี
เออเออเออ
คือหมายถึงว่า เนี่ยเขาชอบพูดแบบซ้ำๆอย่างเงี้ยเออเหมือนแบบเลือกทางผิดตลอดเลยนะคะแล้วก็เหมือนไปไปตัดสินน่ะเหมือนไปวิพากษ์วิจารณ์แต่พอสามีงอนไปแล้วก็จะมาบอกว่าที่รักเขารักตัวเองนะ
อืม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 
ถามว่าความรู้สึกสามีมันทดแทนกันได้ไหม
อืมอืมอืม
กับไอ้ความรู้สึกที่มันสูญเสียไปอ่ะ
ใช่ การไม่เคารพการไม่ให้เกียรติกันมันคือการดูถูกการดูถูกสำหรับผู้ชายคือคุณไม่เห็นคุณค่าคุณไม่เห็นค่าเท่ากับคุณไม่รักเขา
แล้วถ้าบอกจะมาบอกว่าที่รักเขารักตัวเองนะผู้ชายไม่ฟังแล้วถูกป่ะ
อืม ผู้ชายจะรู้สึกว่านี่เป็นคำลวงถึงแม้คุณจะรักเขานะนี่แหละมันคือความเข้าใจที่มันไม่ตรงกันนะฮะ
เออ ค่ะ
สำหรับใครที่ทักในแอปเขียวเดี๋ยวรอก่อนนะฮะโอ้โหทักกันมาเยอะมาก
ทักมาเยอะเดี๋ยวไปตอบนะคะรอสักครู่ค่ะ
นะครับ โอเค
เออนะคะเพราะนั้นอ่ะมาถึงข้อสอง
อืม ข้อสองข้อสองอ้าวไปต่อพิมพ์หนึ่งแล้วโอ้ไปต่อกันรัวๆเลยวันนี้โอ้โหวันนี้คนดูเยอะแน่นมากเลย
ข้อสองนะ อ่ะ โอ้วันนี้วันนี้คนดูแน่นจริง
นะครับอืม
เอาเลขหนึ่งมาค่ะเลขหนึ่งมา
เลขหนึ่งเลขหนึ่งรัวๆแล้ว อ่าข้อสองเนี่ยคลาสสิกนะครับคลาสสิกเราอาจจะเคยได้ยินมาเยอะแล้วแต่เราอาจจะใช้ไม่ถูกหรือเรารู้สึกว่า ทำไมเราต้องทำเรื่องนี้ด้วยวะ หลายคนจะงงเออเดี๋ยวจะมาไขปริศนาให้ว่าทำไมต้องทำเรื่องนี้ข้อสอง ก็คือชื่นชมเขา ง่ายๆอ่ะ นะทุกคนมีเขาเรียกว่ามี ไม้เท้านะมี control ที่สามารถจะควบคุมอารมณ์และความรู้สึกของผู้ชายได้นะครับสิ่งนั้นคือ การรู้จักชื่นชมเขาบ้าง นะคุณจะเปลี่ยนอารมณ์เขาได้ง่ายมากในในวันที่คำชมของคุณยังมีคุณค่านะเออคุณจะทำให้เขามาเป็นพวกได้คุณจะทำทำให้เขารู้สึกว่า เอ่ออยากจะอยู่กับคุณด้วยคำชมพวกนี้แหละคำชมมันเหมือนช็อกโกแลตเหมือน reward เหมือนรางวัลเล็กๆน้อยๆในในชีวิตประจำวัน คุณไม่จำเป็นต้องชมเรื่องใหญ่เลยนะแบบว่าโอ้โหเนี่ยวันนี้สามีไปรับรางวัลออสการ์อะไรเงี้ยไม่ต้องขนาดนั้นนะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยเออวันนี้แบบสามีแบบ ตีกอล์ฟได้ hole in one แบบโอ้โห เก่งมากเลยค่ะชมเลยโอ้สามีจะชื่นชอบมากเลยนะเหมือนกับโอ้โหสามีสามีรู้สึกว่าโอ้โหเมียภูมิใจเราขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
ซึ่งผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่ทำไม่ทำนะจะมองว่าโอ้มึงก็ทำแต่เรื่องเล่นๆไอ้เรื่องจริงจังธุรกิจไม่เห็นมึงทำเลยมึงไปตีกอล์ฟทำไมเนี่ย อ่าไม่เข้าใจนะบางคนมองไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นความสำคัญของสิ่งที่สามีทำไม่ได้ชื่นชมในสิ่งที่เขาให้คุณค่าอันนี้เป็นความผิดพลาดมากๆนะครับในหลายๆเคสนะครับเออ
เพราะว่าผู้หญิงเราบางทีเราแยกเราแยกเรื่อง
อืม
นะของของสามีกับของเราเนี่ยเราแยกกันสิ้นเชิงไง
อืม
บางทีเราจะคิดว่าอ้าวความก็เรื่องของเขานี่
ถ้าเหลืองมึง
เออมันก็เรื่องของเขาไงมันไม่เกี่ยวอะไรกับเราถูกป่ะแต่รู้ไหมว่าการชื่นชมของกับเขานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในที่สาธารณะนะ
อืม อืม
มันจะเข้าไปถึงจิตวิญญาณของผู้ชายทันที
อ
เมื่อืผู้หญิงคนหนึ่งกล่าวคำชมและคำขอบคุณนะ
ม อืม
มันจะฝังเข้าไปในสมองผู้ชายเลยว่าเขาจะอยากทำสิ่งนั้นมากขึ้น
ใช่ ถูกต้องมันคือ
เออ
motivation อันนี้มันยิ่งกว่าเซ็กอีกเพราะว่าเวลาที่เราเราเราให้สิ่งนี้
อืม
นะเหมือนกับเอาง่ายๆความรู้สึกที่เวลาคุณโพสต์ Facebook อ่ะ มีใครโพสต์แล้วคุณปิดเครื่องแล้วไปนอนไหมคุณจะกลับมาดูว่ารูปที่ฉันโพสต์โพสต์ที่ฉันเขียนมีคนมากดไลค์เยอะไหม
ใคร เออ
นี่แหละมันคือ reward กดไลค์คือคำชม ถูกไหมการที่คุณชมเขาเขาจะรู้สึกว่าอยากได้อีก want it more want it more มันกระตุ้นโดปามีน พอเขาอยากได้อีกเขาจะอยากได้จากใครอยากได้จากคุณเขาก็จะเสพติดคุณไงนะซึ่งทั้งหมดนี้มันจะมีสอนในคอร์สที่ว่า Love Addict สั่งสมองให้เขายอมคุณอยากได้ไหมอะไรพวกเนี้ยนะ
สั่งสมองให้เขาเสพติดคุณ
เออเสพติดคุณ sorry เออเสพติดคุณนะซึ่งพวกนี้มันทำให้คุณได้เปรียบในความรัก
เออ อ่า
พัฒนาความรักให้มันแบบยั่งยืนสวยงามแล้วก็โชติช่วงชัชวาลไปเรื่อยๆนะครับอืม
อืม นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเอ่อบทเรียนนะคะ Love Addict สั่งสมองให้เขาเสพติดคุณนะ มันจะมีอีกเยอะแยะมากมายเลยในในเกี่ยวกับเรื่องของการเทรนสมองผู้ชาย
อืม อืม
ทำยังไงให้เขาเสพติดเราอ่ะ
อืม
เออ มันจะดีแค่ไหนที่เขาเปลี่ยนจากเสพติดผู้หญิงคนอื่นมาเสพติดเราคนเดียว
อื
นะคะ คอร์สนี้
ม
ตอบโจทย์นี้แน่นอนนะ ดังนั้นค่ะ
ข้อสามคือความสบายใจ
อ่ะ
ความสงบร่มเย็นในใจมีใครในโลกนี้ไม่ต้องการความสบายใจไหมไม่มีเนาะเราต้องการความร้อนรุ่มไหมไม่เราต้องการอะไรที่มันสบายใจหลายคนเวลาทำงานหนักๆว้าวุ่นเรียนกันมาทั้งปีเราอยากจะไปไปปลีกวิเวกบ้าง อยากจะไปพักผ่อนบ้างพักสมองบางคนก็แบบ ไปในเชิงศาสนาแบบไปนั่งสมาธิไปเข้าวงเข้าวัดก็ได้นะเพราะเราต้องการความสงบ
อืม
อยากทำสมองโล่งๆนะใครที่เราอยู่ด้วยแล้วทำให้สมองเรารกรุงรังมันจะหงุดหงิดมันจะเหมือนกับ คนที่มีความรกอ่ะมันคือมีเรื่องลบๆเยอะๆนะพอมันมีเยอะๆเนี่ยเวลาอ้าปากออกมามันก็จะมีขยะออกมา โดยที่ไม่รู้ตัวนะขยะออกมาปุ๊บไอ้คนอยู่รอบๆข้างนี่เป็นไงไม่อยากฟังอูได้หัวใจดวงใหญ่มากเลยนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
โอ้ขอบคุณนะคะ
ตุ๊กดิ๊กตุ๊กดิ๊กได้ไหมไอ้แย่
น่าได้ได้โอเค
โอ้ได้หัวใจยักษ์จัมโบ้เอ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ เท่มากนะฮะถึงไหนแล้วเลยลืมเลย <laughs> จิตใจสงบเออ
มาถึงเรื่องของเออถ้าเกิดว่าจิตใจเราลกแล้วก็ใจเราไม่สงบอ่ะ เราก็จะพูดแต่คำลบ
ใช่นะครับซึ่งหลายคนก็แบบไปนั่งสมาธิดีนะโค้ชสนับสนุนอาจจะนั่งแบบไม่จำเป็นต้องเป็นในเชิงศาสนาก็ได้ไม่ต้องเป็นเชิง religion ก็ได้คือนั่งเพื่อแบบปรับพลังเรานั่งสงบนิ่งนะเชื่อไหมครับว่าในสมองเราเนี่ยมันจะมันจะทำงานนะร่างกายมันจะผสมผสานกัน ฮอร์โมนดีๆมันก็จะหลั่งนะความเครียดก็จะลดลงและเขาเรียกว่ามันมีงานวิจัยออกมาแล้วนะเขาบอกว่าคนที่นั่งสมาธิเป็นประจำเป็นประจำนะแบบนั่งทุกวันแค่วันละห้านาทีสิบนาทีเนี่ยแต่ต้องทำทุกวันนะจะมีอายุไข อ่อนกว่าคนปกติถึงเจ็ดปีครึ่งอ่ะ
ๆอืม
เออ
โอ้โห
เอออยากได้ไหมแล้วมันเกี่ยวอะไรกับความรักคะโค้ชอ่าถ้าคุณเด็กลงคุณเด็กลงทุกอย่างมันดีขึ้นไหมอ่ะ
อย่างนี้
ชีวิตคุณหน้าตาคุณสุขภาพจิตคุณเอ้ยคุณเด็กกว่าเนี่ยคุณได้เปรียบคนอื่นนะเออ ใช่ไหม
อืมถูกต้อง
นะได้เปรียบมือที่สามด้วยมือที่สามอาจจะเด็กกว่าสักสามีสักสามปีอุ้ยคุณเด็กย้อนไปตั้งเจ็ดปีอายุที่ไอ้บัตรประชาชนมันเป็นแค่ตัวเลข
อ่า
เอออายุทางจริงๆทางกายภาพของเราอะเราสามารถลดมันได้นะเออ
อืมนะคะเพราะฉะนั้นความสงบเย็นเนี่ยมันมันคือการที่สมมติว่าสามีเขาเกิดเกิดความร้อนรุ่มในจิตใจปุ๊บเนี่ย
นะครับ อืม
เราสามารถเป็นน้ำเย็นแล้วก็ทำให้เขาสงบลง
อื
หรือว่าทำให้เขาลดความโกรธลง
ม
อันนี้เป็นความสามารถพิเศษนะ
ใช่ใช่
ใครที่ยังไม่รู้มาเรียนรู้ได้เลยในคอร์สที่ชื่อว่าสั่งสมอง
Dark Feminine
สั่งสมองให้เขาเสพติดเรา Love Addict
อ้าวเหรอ อ๋อ Love Addict ใช่ไหม <laughs> มี
เออ Love Addict เออมีหลายคอร์สนะมีหลายคอร์สมากเลยคอร์สเราเยอะนะคะเพื่ออะไรทำมาเพื่อแก้ปัญหาให้ทุกคน
หลายข้อเหลือเกิน <laughs> เออ อืม นะครับอืม
เลยอ่ะคุณต้องมาเรียนคอร์ส Dark Feminine ปรับพลังงานให้ใช้พลังงานผู้หญิงให้เป็น
อืมอืมอืม
เมื่อเจอปัญหาเนี้ยเราใช้พลังงานผู้ชายไม่ได้
ใช่พลัง
นี่คือ
พลังงานผู้หญิงมันไม่ได้หมายถึงว่าอ่อนยวบหรือเป็น
หรือยอมไม่ได้ยอมนะ
อ่าใช่ dark feminine มันมีสองสองขั้วนะก็คือแบบ hot กับแบบ cool ใช่ไหมส่วนใหญ่เราจะรู้จัก dark feminine แบบแบบ hot ที่แบบทำอะไรเออไปตบไปตีนี่แบบผู้หญิงเลยผู้หญิงแบบ
ไปตบไปตบตีนู่น
aggressive เลยแต่มันมีแบบ cool แบบ cool เนี่ยผู้หญิงจะไอ้ผู้ชายจะแบบรู้สึกเคารพมากกว่าจะเชื่อใจเรามากกว่า
จะเคารพจะเกรงใจจะยอม
อืม
นะคะจะคิดถึงความรู้สึกเรานะโค้ชช่วยได้ทุกอย่าง
เยี่ยมนะอ่าทุกคนเห็นดีเห็นงามกันหมดนะเดี๋ยวถ้ามีอะไรนะอย่าลืมนะครับทักโค้ชนะเพิ่มเพิ่มเพื่อนได้เลยนะไปแอดกด
นะ เออ ใครยังไม่ได้กดติดตามช่องกดติดตามไว้เลยนะ
add อืม กดติดตามได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นใน TikTok แอปแดงแอปฟ้านะครับแอปแดงนี่ของแท้จะมีหนึ่งร้อยหนึ่งล้านไม่ใช่หนึ่งร้อยล้าน
แล้วก็ อ่า หนึ่งล้านสี่แสน
หนึ่ง หนึ่งจุดสี่ล้านนะครับนะของแท้ระวังช่องปลอมนะฮะอ่า
ค่ะก็ประมาณนี้นะคะวันนี้นะคะพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะวันนี้ขอบคุณทุกการเคาะจอเคาะใจแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์
ประมาณนี้นะ โหนี่คนดูเยอะมากนะครับ
นะแล้วก็ขอบคุณทุกของขวัญทุกชิ้นด้วยนะคะ
อืม นะครับ
อ่ะโค้ชอุ้มนะคะโค้ชคู่กู้รักและโค้ชโยชินะคะ
นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับไปละ
บ๊ายบายค่ะ ขอให้มีรักที่ดีทุกคนนะคะ
ไปแล้วนะครับแอปแดงอืมเพราะนั้นตรงนี้มันต้องมาคุยกันใน detail ว่า ไม่ไว้ใจแล้วเราจะจัดการยังไงเราจะปล่อยไว้ไหมหรือเราจะทำยังไงให้ดึงเขากลับมาได้นะครับในช่วงนี้อ่า
ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้ตอบไปหมดละ
ตอบไปหมดแล้วนะฮะ
นะเพราะฉะนั้นค่ะถ้าเราไม่อยากให้ลูกเรามีมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อปมวัยเด็ก
อืม
นะก็ต้องมาเคลียร์ปัญหาของตัวเรากับสามีอะว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง
ใช่
นะคะซึ่งซึ่งโค้ชทั้งสองคนเนี่ยมีคอร์สสอนออนไลน์เยอะมากนะคะที่จะแก้ปัญหา
ครับ
การนอกใจปัญหามือที่สามปัญหาความรักเฉยชาแล้วก็ ปัญหาที่ผู้ชายเขาไม่สนใจเราเหมือนเมื่อก่อน
อืม
แล้วรู้ไหมว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของ พฤติกรรมที่มันส่งส่งถึงกันนะมันมีผลกระทบต่อกันและกัน
อืมอืมอืม
นะบางทีถ้าผู้ชายเขาไปเฉยชากับเราอ่ะมันอาจจะเพราะเป็นพฤติกรรมของเราเองหรือเปล่าที่เขา เขารู้สึกเขาอยากจะย้ายสาขาแล้วออกไปทำงานไกลๆจากบ้าน
ใช่ใช่
นะอืม
เอ่อหลายเคสเลยนะมันบางบางทีมันเป็นเรื่องของระดับจิตใต้สำนึก สมมุติว่าคุณกับเขาเนี่ยมีเรื่องทะเลาะกันบ่อยๆนะการทะเลาะมันจะมีสองแบบคือแบบ แบบโวยวายอ่ากับแบบนิ่ง ดื้อเงียบ passive aggressive ซึ่งมันไม่ดีทั้งคู่นะมันจะมันจะอึดอัดมันจะเครียดสุดท้ายมันเป็นความเครียด เขาก็เบื่อคุณก็เบื่อพอมันเป็นความเบื่อหน่ายปุ๊บสมองอ่ะมันจะเริ่มมองหาทางออกหาทางรอดจากอารมณ์แย่ๆพอมันเครียดปุ๊บมันทำลาย หลายๆอย่างในร่างกายนะ มันพอสมองหลั่งคอร์ติซอลที่มันเกินความจำเป็นมากๆร่างกายเนี่ยมันจะไปแบบเขาเรียกไงนะมันจะมีไปทำลายภูมิคุ้มกันในร่างกายคุณก็จะรู้สึกว่าป่วยบ่อยหน้าเหี่ยวเป็นสิวเครียดฝีขึ้นเต็มหน้าอะไรเงี้ยเป็นไหมเออนั่นแหละ
อืม
เพราะว่าความเครียดนะเขาก็เครียดคุณก็เครียด เขาจะไปไหนเขาจิตใต้สำนึกเขาเนี่ยจะเริ่มมองหาและโอกาสพวกนี้มันจะดึงดูดเข้ามาเช่นเฮ้ยมีงานที่จังหวัดนั้นเอ้ยย้ายงานไหมอะไรอย่างเงี้ยจังหวะนั้นมันจะเข้ามาเลย เขาก็อ้างได้เลยเวลาย้ายไปโอ้โหมันเหมือนกับทำเพื่อครอบครัวยังได้ความเป็นฮีโร่ด้วยแล้วก็ได้อิสรภาพที่แบบว่า ไม่ต้องอยู่ใกล้ๆคนที่ทำให้เราเครียด บางทีเริ่มจากแค่ตรงนี้ก่อนนะเขาไม่ได้ตั้งใจจะย้ายงานเพื่อไปนอกใจนะครับอันนี้ยืนยันได้
ค่ะ
แต่นะครับแต่เขาไปเพราะว่าเขาไม่สบายใจนั่นเองอืม
ใช่ คือปัญหามือที่สามหรือปัญหาการนอกใจเนี่ย จุดเริ่มต้นเลยเนี่ยมันเกิดจากคนสองคนที่อยู่ด้วยกันแล้วมันมีอะไรผิดปกติไปนะ หรือมันมีอะไรที่ขาดไป
อืม
หรือมันเยอะเกินไป สิ่งที่ขาดไปเดี๋ยวโค้ชจะบอกว่าสิ่งที่ผู้ชายต้องการสามข้อมีอะไรบ้าง แต่สิ่งที่มันเยอะเกินไปบางทีเราไป ไปตัดสินเขานะคะหรือเราไปจ้ำจี้จ้ำไชเขา
อืม
หรือเราไปบ่นเกินเหตุ
ใช่
แล้วก็ ทำให้เขาเกิดความเครียดแบบแบบแบบโอเวอร์อ่ะ
อืม
อ่า คือจริงๆความเครียดมันดีถูกไหม
ใช่
จริงๆความเครียดมันก็ดีนะ คือถ้าเครียดแล้วมันไปกระตือรือร้นทำให้คนคนนึงไปกระตือรือร้น
อืม
หรือเป็นความเครียดที่สร้างสรรค์น่ะทำให้เขาอยากจะทำอะไรให้มันดีขึ้น ทำงานดีขึ้น หาเงินได้มากขึ้น อันเนี้ยมันดีแต่ถ้าเครียดแล้วแบบเขาเขารู้สึกว่าเขากดดันมากเกินไป
อืม
แล้วก็อยากจะออกมาจากบ้านเนี่ย อันเนี้ยคือเป็นปัญหา